ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สถานทูตจีนประจำประเทศไทย โพสต์ชี้แจงปมบริจาคโดรนให้กับกัมพูชา 6 สิงหาคม 2568 สถานทูตจีนประจำประเทศไทยได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงถึงกรณีที่มีการรายงานข่าวจากสื่อบางสำนักว่า เร็วๆนี้ทางจีนได้บริจาคโดรนให้กับกัมพูชา เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชา โดยโฆษกสถานทูตจีนประจำประเทศไทยระบุว่าหลังจากการตรวจสอบพบว่า ข้อกล่าวอ้างดังกล่าวไม่เป็นความจริง ภาพที่ใช้ในการรายงานดังกล่าวถูกถ่ายในระหว่างงานสาธิตการบิน ที่จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา เมื่อมกราคม พศ 2567 ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทางจีนขอยืนยันอีกครั้งว่า นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทางจีนในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตร ได้ดำเนินการอย่างแข็งขัน เพื่อลดความตึงเครียดด้วย ซึ่งจีนไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆ จากเรื่องความสัมพันธ์ขัดแย้งนี้ และพร้อมสนับสนุนบทบาทของอาเซียน ในการยุติสถานการณ์ทางการเมืองระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ผ่านแนวทางของอาเซียน จีนพร้อมที่จะรักษาการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับประเทศในภูมิภาคได้แก่ไทย กัมพูชา และมาเลเซีย และจะมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการส่งเสริมการหยุดยิง และก็ฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพกลับมาให้เร็วที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ